ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มพวกเรานะครับจะมา present โปรเจกต์ที่ชื่อว่า Student Team Up with Classroom Response Tool นะครับ การทำงานร่วมกันของนักศึกษาผ่านเครื่องมือตอบสนองในชั้นเรียนครับ ผมนายนราวิชญ์ พัทรพันธ์นะครับรหัสนักศึกษา 61070099 นะครับ เป็นผู้นำเสนอครับ ครับ เรามาดูที่มาและความสำคัญก่อนนะครับ ครับ อย่างแรกนะครับ เราจะพูดถึงการเรียนออนไลน์นะครับ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้านเทคโนโลยีนะครับทำให้วงการการศึกษานะครับ ทั่วโลกได้รู้จักกับการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์มาแล้วได้พักใหญ่นะครับ แต่ก็ย่อมปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าการเรียนผ่านจอนะครับ ไม่อาจได้ผลดีเท่ากับการเรียนในห้องเรียนครับ ที่ครูกับนักเรียนรวมถึงนักเรียนด้วยกันเองนะครับ ได้มีปฏิสัมพันธ์กันแบบเห็นหน้ากันจริง ๆ นะครับ และมีการพูดคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ การเรียนออนไลน์ที่ผ่านมานะครับ จึงเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ใช้บางโอกาสเท่านั้นครับ ครับ การปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียนนะครับ การขาดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ และการขาดปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนด้วยกันเองนะครับ ด้วยสมาธิที่หลุดง่ายนะครับ มีสิ่งดึงดูดความสนใจนะครับ เช่นมลภาวะทางเสียงนะครับ หรือจะเป็น เตียงนอนนะครับ หรือจะเป็นของกินนะครับ เหล่านี้นะครับต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับ ในการทำความเข้าใจและติดตามเนื้อหาที่อยู่ตรงหน้านะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะยกตัวอย่างนะครับ จากข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ เด็กเครียดเรียนออนไลน์นะครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับ สั่งครูลดการบ้าน ปรับการวัดประเมินผลใหม่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าประเทศไทยนะครับ มีการใช้มาตรการปิดโรงเรียนและสถานศึกษาทุกระดับ นักเรียนไทยนะครับ มีโอกาสไปโรงเรียนนับเดือนได้นะครับ โรงเรียนนะครับต้องปรับตัวหันไปจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ แม้กระทั่งในระดับอนุบาลนะครับ หรือประถมนะครับ จึงทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ไม่เพียงพอกับตัวผู้เรียนนะครับ และผู้เรียนนะครับจึงรู้สึกเครียด หรือขาดความสุขกับการเรียนนะครับ ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนคนอื่นเลยนะครับ ในช่วงสอบหรือการประเมิน ผลการเรียนนะครับ ออกมาได้ไม่ดีอย่างที่หวังนะครับ เพราะผู้เรียนนะครับมีความใส่ใจในการเรียนได้น้อยลงนะครับ ทั้งใน และนอกห้องเรียนก็ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนคนอื่นเลยนะครับ จึงทำให้ผู้เรียนนะครับ เกิดความเครียดในการเรียนนะครับ ครับสำหรับเครื่องมือที่ใช้นะครับ1นะครับ เราจะใช้ React นะครับ โดยจะเป็น Framework นะครับ ที่ใช้สร้าง User Interface นะครับ หรือ UI นะครับ2นะครับ จะเป็น Node.js นะครับ โดยเราจะใช้สำหรับฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เป็น Open Source นะครับ ซึ่งเขียนด้วยภาษา JavaScript นะครับ ใช้สำหรับเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ 3 นะครับคือ MongoDB นะครับ เป็น Database แบบ NoSQL นะครับ จะไม่มีการใช้คำสั่ง SQL นะครับ โดยจัดเก็บข้อมูลเป็น JSON นะครับ จุดเด่นอยู่ที่ความเร็วในการทำงานเป็นหลักนะครับ โดย Database ประเภทนี้นะครับ จะเหมาะกับการเก็บข้อมูลขนาดใหญ่นะครับ ที่ไม่มีความซับซ้อนมากและทำงานไม่หนักมากเช่นกันครับ ข้อต่อไปนะครับจะเป็น Firebase นะครับ Firebase นะครับจะเป็น Real Time Database นะครับ เป็น NoSQL นะครับ เก็บข้อมูลในรูปแบบของ JSON นะครับ โดยเราใช้ Firebase นะครับในการทำ Lobby แล้วก็ Real Time Chat นะครับ ครับ ส่วนต่อไปนะครับเรามาดู use case diagram ครับ ครับ use case diagram นะครับ โดยเราจะแบ่งเป็น 2 ฝั่งด้วยกันนะครับ จะเป็นฝั่งผู้สอนและก็ฝั่งผู้เรียนนะครับ โดยทางฝั่งผู้เรียนและผู้สอนนะครับ ต้องผ่านเคสแรกนั่นก็คือการเข้าสู่ระบบนะครับ โดยเราจะเข้าสู่ระบบผ่าน Google นะครับ โดยใช้เมลของสถาบันนะครับ โดยฝั่งผู้สอนนะครับจะมีฟังก์ชันด้วยกันก็คือการสร้างคำถามนะครับ การแก้ไขคำถามนะครับ การลบคำถามนะครับ การส่งคำถามให้ผู้เรียนนะครับ แล้วก็ให้ผู้เรียนเริ่มทำในการกดปุ่มนะครับ แล้วก็การตรวจสอบคะแนนผู้เรียนนะครับ ทางฝั่งผู้เรียนนะครับ ก็จะมีการรับคำถามจากผู้เรียนนะครับ การเข้าห้องเตรียมตัวจากการสแกน QR code นะครับ การทำแบบทดสอบนะครับ การสื่อสารกันระหว่างผู้เรียนนะครับ การส่งคำตอบแบบทดสอบ แล้วก็การตรวจสอบคะแนนของตนเองครับ ครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นการจัดเก็บฐานข้อมูลนะครับ ในรูปแบบของ Database นะครับ โดยเราจะกำหนดโมเดลนะครับ ใหญ่ๆเป็น 4 โมเดลนะครับ นั่นก็คือ 1 นะครับ จะเป็น user นะครับ จะเก็บ ID นะครับ แล้วก็เก็บคุกกี้จาก Google ID นะครับ จะเก็บชื่อนะครับ อีเมล แล้วก็ history นะครับ เป็นแบบ array นะครับ เอาไว้เก็บสกอร์ของแต่ละคนนะครับ แล้วก็จะเป็น user type นะครับ จะไปเก็บประเภทของผู้ใช้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็น subject category นะครับ โดยเราจะเก็บเป็น ID นะครับ แล้วก็จะเก็บเป็นชื่อวิชานะครับ แล้วก็ชื่อคนที่สร้างนะครับ ส่วนที่ 3 นะครับ จะเป็น set of question นะครับ โดยเราจะเก็บเป็น ID นะครับ แล้วก็เป็นชื่อชุดคำถามนะครับ เก็บชื่อคนทำชุดคำถามนะครับ เก็บชื่อผู้สร้างนะครับ แล้วก็เก็บวันที่สร้างครับ สุดท้ายนะครับจะเป็น question นะครับ เราจะเก็บเป็น หัวเรื่องชุดคำถามนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกรูปภาพนะครับ แล้วก็จะเป็น choice ครับ
ต่อมาเป็นส่วนของเว็บไซต์นะครับ หน้าแรกนะครับจะเป็นหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ โดยการเข้าสู่ระบบนะครับจำเป็นต้องใช้เมลสถาบันเท่านั้นครับ เมื่ออาจารย์นะครับ หรือผู้สอนนะครับทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมานะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า home screen ครับ เป็นหน้าที่สำหรับรวมชุดคำถามนะครับ ที่อาจารย์ได้ทำการสร้างไว้นะครับ ก่อนที่จะสร้างชุดคำถามนะครับจำเป็นต้องสร้างหมวดหมู่วิชาก่อนครับ ก็ทำการกรอกชื่อวิชาที่จะสร้างนะครับ เมื่อสร้างวิชาเสร็จนะครับ วิชาก็จะมาปรากฏอยู่อย่างนี้ครับ ซึ่งสามารถลบวิชาได้ครับ เดี๋ยวเราจะทำการลองลบวิชาดูนะครับ วิชาที่สร้างไว้นะครับ ก็จะหายไปครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างชุดคำถามนะครับ เข้าที่เมนูชุดคำถามครับ กดปุ่มสร้างคำถามครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องตั้งชื่อชุดคำถามก่อนนะครับ กดต่อไปครับ แล้วก็ทำการเลือกหมวดหมู่วิชานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการใส่รายละเอียดของคำถามนะครับ สามารถใส่รูปในโจทย์ได้นะครับ โดยการกดเลือกไฟล์ครับ เมื่อใส่ตัวเลือกเสร็จนะครับ เราสามารถเลือกข้อถูกได้โดยการเลือกตรงนี้ครับ และกดบันทึกครับ ก็จะได้โจทย์มา1ข้อนะครับ หลังจากสร้างชุดคำถามเสร็จนะครับ ชุดคำถามก็จะมาถูกบันทึกไว้ที่หน้าชุดคำถามนะครับ โดยเราจำเป็นต้องเลือกหมวดหมู่วิชาก่อนนะครับ เพื่อที่จะแสดงชุดคำถามที่ได้สร้างไว้นะครับ โดยชุดคำถามที่สร้างนะครับ ก็จะมีรายละเอียดคือชื่อชุดคำถามครับ แล้วก็วันที่สร้างนะครับ และจะมีปุ่มเริ่มทำนะครับ ใช้สำหรับส่งคำถามนะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้ทำแบบทดสอบครับ โดยฟังก์ชันของผู้สอนนะครับ ก็จะมีการแก้ไขคำถามนะครับ เมื่อกดแก้ไขคำถามนะครับ ก็จำเป็นต้องเลือกหมวดหมู่วิชาก่อนนะครับ เราสามารถเลือกที่จะแก้ไขนะครับ หรือลบนะครับ ชุดคำถามที่เคยสร้างไว้ได้ครับ เราจะลองแก้ไขกันนะครับ หลังจากกดแก้ไขนะครับ ก็จะมีให้เลือกแก้ไขตรงนี้ครับ สามารถที่จะแก้ไขตัวเลือกนะครับ หรือแก้ไขโจทย์ หรือว่าเป็นแก้ไขรูปก็ได้ครับ หรือว่านะครับถ้าเรามีข้อคำถามไหนที่เราไม่ต้องการนะครับ เราสามารถลบทิ้งไปได้ครับ หลังจากลบนะครับ ข้อคำถามนั้นก็จะหายไปครับ เราสามารถที่จะเพิ่มคำถามนะครับ ในชุดที่เราสร้างไว้แล้วได้นะครับ แล้วก็ทำการกดบันทึกครับ หลังจากกดบันทึกนะครับคำถามก็จะแสดงเป็นข้อล่าสุดครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการ ลองส่งคำถามนะครับ ให้ผู้เรียนได้เริ่มทำนะครับ กดที่ปุ่มเริ่มทำครับ ก็จะมี QR code นะครับ ให้นักเรียนได้สแกนนะครับ โดยในหน้านี้ครับก็จะมีปุ่มเริ่มทำแบบทดสอบนะครับสำหรับ ให้นักเรียนได้เริ่มทำนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มรายชื่อผู้ทำแบบทดสอบนะครับสำหรับ ตรวจสอบนะครับ รหัสนักศึกษาของผู้เรียนนะครับ ที่ได้เข้าร่วมในการทำแบบทดสอบครับ แล้วก็จะมีจำนวนคน แสดงนะครับว่ามีผู้เรียนนะครับ เข้าร่วมการทำแบบทดสอบนี้กี่คนครับ โดยหลังจากที่ผู้เรียนนะครับสแกน QR code นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเข้าสู่ระบบครับ เมื่อผู้เรียนเข้าสู่ระบบนะครับ จะเป็นการเข้าสู่ระบบผ่านเมลสถาบันนะครับ หลังจากที่เข้าสู่ระบบมานะครับ จะเข้ามาสู่หน้าล็อบบี้นะครับ ซึ่งหน้านี้นะครับจะแสดงรหัสนักศึกษาของผู้เรียนที่เข้ามาทำแบบทดสอบทุกคนนะครับ เมื่อผู้เรียน เข้าสู่ระบบครบแล้วนะครับ ก็จะรอผู้สอนนะครับ กดเริ่มทำแบบทดสอบครับ หลังจากผู้เรียนได้สแกน QR Code เข้าสู่ระบบมาในห้องล็อบบี้นะครับ ผู้สอนครับสามารถกด เช็ครายชื่อผู้ที่เข้ามาทำได้ครับ โดยจะแสดงเป็นเลขรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็จะ มีจำนวนคนนะครับ บอกว่ามีผู้เรียนเข้ามาทำแบบทดสอบกี่คนครับ เมื่อผู้เรียนครบแล้วนะครับ ก็จะกดเริ่มทำแบบทดสอบครับ โดยหลังจากที่ผู้สอนนะครับ ได้ทำการกดปุ่มเริ่มทำแบบทดสอบนะครับ หน้าต่างของผู้เรียนนะครับ ก็จะถูกนำไปสู่หน้าแบบทดสอบนะครับ โดยหน้าต่างนี้นะครับ จะแสดงชื่อชุดคำถามครับ แล้วก็จะเป็นคำถามข้อแรกครับ โดยด้านขวานะครับ จะเป็นห้องแชทครับสำหรับให้ผู้เรียนนะครับ ได้มีการปรึกษานะครับ หรือว่า ทำร่วมกันนะครับ ผู้เรียนนะครับสามารถสื่อสารกันได้นะครับ ผ่านช่องแชทครับ หากจำนวนนักเรียนนะครับเป็นเลขคี่นะครับ ก็จะมี1คนนะครับที่ไม่มีคู่ครับก็จะถูกจัดให้อยู่คนเดียวครับ โดยเมื่อผู้เรียนทำแบบทดสอบเสร็จนะครับก็จะมีสกอร์โชว์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผู้เรียนนะครับจำเป็นต้องกดตกลงนะครับเพื่อเข้าสู่หน้าโปรไฟล์ครับ โดยในหน้าโปรไฟล์นะครับก็จะมีรหัสนักศึกษานะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับ โดยโลโก้ตรงนี้นะครับ จะเป็นโลโก้ที่จัดเรียงตามคณะที่ผู้เรียนอาศัยอยู่นะครับ ถ้าผู้เรียนอยู่คณะอื่นนะครับโลโก้ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามคณะครับ โดยผู้เรียนนะครับสามารถ ตรวจสอบคะแนนหรือว่าตรวจสอบเฉลยนะครับของชุดคำถามที่ทำไปแล้วได้นะครับโดยกดปุ่มตรวจสอบคะแนนครับ แล้วก็ทำการเลือกชุดคำถามนะครับที่ได้เคยทำไปครับ หลังจากเลือกนะครับก็จะมีประวัติการทำนะครับว่า ข้อนี้นะครับ เราเลือกช้อยที่ถูกนะครับ ถ้าข้อไหนที่เราเลือกผิดนะครับ ตรงคำตอบก็จะแสดงผลเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เขียนว่าผิดครับ หลังจากที่ผู้เรียนนะครับได้ทำการส่งแบบทดสอบครบทุกคนแล้วนะครับหรือว่าหมดเวลาการทำแบบทดสอบนะครับ ผู้สอนสามารถ เข้าไปดูคะแนนของผู้เรียนนะครับได้ที่หน้าผลคะแนนครับ หลังจากมาที่หน้าผลคะแนนนะครับก็จะต้องทำการเลือกหมวดหมู่วิชา และเลือกชุดคำถามนะครับเพื่อแสดงข้อมูลของผู้เรียนครับ โดยหน้านี้นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลของผู้เรียนนะครับโดยมีรหัสนักศึกษา ชื่อนามสกุล มีคะแนน แล้วก็มีเวลาที่ส่งครับ
สรุปนะครับ ครับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานนะครับ จากการที่ทางผู้จัดทำนะครับ ได้ศึกษาจากระบบที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ และได้ออกแบบเว็บแอปพลิเคชันให้มีการใช้งานได้หลากหลายนะครับ แต่เมื่อพัฒนาจริงครับ บางฟังก์ชันไม่สามารถพัฒนาได้จริงตามที่ออกแบบนะครับ จึงทำให้ ต้องมีการลดบางฟังก์ชัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานลงเล็กน้อยครับ ครับ สรุปผลการดำเนินงานนะครับ ทางผู้จัดทำนะครับได้ศึกษาหาข้อมูลจากระบบที่มีความใกล้เคียงกันนะครับและได้ทดสอบความต้องการจากผู้สอนและก็ผู้เรียนนะครับ เพื่อหาแนวทางการออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชันให้ดีที่สุดนะครับ ทางผู้จัดทำนะครับจึงได้พัฒนาเว็บแอปพลิเคชันที่มีการทำงานที่มีความหลากหลายนะครับและการใช้งานได้ง่ายนะครับสำหรับผู้สอนและผู้เรียนนะครับ อีกทั้งผู้เรียนเนี่ยฮะยังสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์นะครับกับผู้เรียนด้วยกันระหว่างการทำข้อสอบได้ด้วยนะครับโดยผ่านทางระบบแชทนะครับ โดยผู้จัดทำนะครับได้จับคู่นะครับผู้เรียนให้มาเป็นคู่นะครับเพื่อมาทำแบบทดสอบ แล้วก็เก็บ feedback มานะครับแล้วก็พบว่าผู้เรียนนะครับได้มีการสนทนาผ่านห้องแชทกันมากขึ้นนะครับ และจากการทดสอบจากการสอบถามผู้เรียนนะครับผู้เรียนที่ไม่ค่อยเก่งนะครับหรือทำแบบทดสอบไม่ได้นะครับ จะได้ความรู้ใหม่มากขึ้นนะครับจากคู่สนทนาที่ทำแบบทดสอบไปด้วยกันนะครับมีการสอบถามกันมากขึ้น ทั้งนี้ทำให้ผู้เรียนที่ไม่ค่อยเก่งนะครับมีการพัฒนาที่มากขึ้นครับ ทั้งนี้นะครับผู้จัดทำนะครับได้จัดทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนนะครับและก็ผู้สอนต่อไปในอนาคตครับขอบคุณมากครับ ครับกลุ่มพวกเรานะครับก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ